ง่วงนอน สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผม เอนด้าในเกม Dragon City กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็จะมาฟักไข่น้อง มังกรปะการังกันนะครับ ดูน้องดูหน้าน้องแบบ หน้าน้องง่วงมาก เดี๋ยวก่อนนะ ไข่น้องพริกแดงอยู่นี่ โอเค ตกใจนะว่าเรายังไม่ได้น้องพริกแดง แล้วก็ไข่น้อง แซ วิลาโก เวเนโก เวเนโก เดี๋ยวผมต้องไปเปิด Google แล้วล่ะครับว่า ชื่อน้องอ่านว่าอะไร แต่เราเอา คำว่าทะเลออกนะ เอาแค่วิลาโกก็พอ วิลาโก วิลาโจว่าวิลาโจ วิลา โก โอเค น้องเหมือนเป็นมังกรผู้หญิงนะ แล้วก็น้อง Coral อ่านยากยากจังภาษาอังกฤษ ผมเองก็อยากอ่านอังกฤษเป็นนะ เราจะยังไม่ให้อาหารน้องนะครับ ตอนนี้ที่เราจะทำก็คือ ฟักไข่น้อง แพทฟินเดอร์กับ การซื้อน้องสายฟ้านะครับ น้องอิเล็กทริกปะ ใช่ด้วยน้องอิเล็กทริก แล้วก็ทำอะไรต่อ โอเค มาสู้อันนี้ เอาน้องคานิวาลเหมือนเดิมครับ โหได้ที่เดียวเอง แล้วก็อัปเกรดอันนี้ครับ เดี๋ยวเราจะซื้อมา2อันเลยนะ ก็มาลุย quest กัน โอเค แล้วก็ตีแรงนะครับ ใจคลิปเราคงต้อง อ๋อ โอเคคลิป สำหรับ part นี้ก็คงพักเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ตอนนี้ไม่ไหวแล้ว จริงใจหนึ่งอยากจะ cast ต่อนะ อยากจะอัดต่อนะครับ แต่ตอนนี้ไม่ไหวแล้ว ผมขอตัวไปพักก่อนนะ คลิปนี้พักเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับ คลิปนี้ ผมทำไมเวลาปิดคลิปผมชอบพูดวนกันตลอดเลย เอาเป็นว่าคลิปนี้พักเอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับ